ครับ วันนี้จะให้ดูรางชุดบนครับ รางบอลแท็กครับ ตัวนี้เป็นปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ อุปกรณ์ที่แถมไปก็ยาง2ชุด ขาจับ ท่อสาย P 50 เมตรครับ แล้วก็ลูกดอก หัวพอกลูกหนึ่งครับ รางตัวนี้จะเป็นใส่ลูกปลายกระบอกครับ ใส่ลูกหน้าปลายครับ เวลาใส่ก็หย่อนจากปลายครับ ยกสายแล้วก็ ใส่ลูกหน้าไกครับ ไกก็เป็นไกเซฟนกครับ ไม่ลั่นครับ ใส่ลูกปลายกระบอกครับ รางบอลแท็กครับ เป็นโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ รางก็จะยาวอยู่ที่1.30 เมตร อุปกรณ์ที่แถมไปก็ พร้อมยิงครับ เจาะลดน้ำหนัก เลี้ยวปลายให้ด้วยครับ ชุดบน 2,600 รวมส่งครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวครับ 45 เซน ยาง2เส้น ท่อขาจับครับ ขาจับก็สแตนเลสครับ ใส่ลูกปลายกระบอกครับ ลูกบอลแท็กหัวพอกครับ ใส่ลูก ไกก็เป็นไกเซฟนกครับ ปีกค้างคาว 45 เซนครับ อยู่ที่ 2,200 รวมส่งครับ สนใจก็สั่งมาได้ครับ สั่งเจาะแล้วก็ส่งให้ 2-3 วันก็ส่งให้ได้ครับ รางชุดบนครับ เบอร์โทรก็ 0870303409 ครับ ขอบคุณครับ